อ่ะเจมส์คะเป็นไงคะวันนี้พรีเซนเตอร์เดี่ยวตัวแรก
ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับคือจริงๆเมื่อคืนก็แอบนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าแบบจะได้แบบมาเจอแบบว่าพี่ๆทุกคนด้วยอะไรเงี้ยอันนี้พูดจริงๆเลยแล้วก็ต้องขอบคุณทางพี่นิวเยียร์กับพี่โบ๊ทมากๆเลยนะครับผมที่แบบว่า support เจมส์ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามแต่รวมถึงงานของ BuddyBesties ด้วยครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ support แบบทุกๆงานแล้วก็รวมถึงงานของ BuddyBesties ด้วยขอบคุณมากๆครับผม
นอกจากงานพรีเซนเตอร์แล้วตอนนี้งานอัปเดตกันหน่อยครับผม
ครับผมก็ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ อันนี้เราพูดได้ไหมพูดได้โอเคโอเคเพราะว่าจริงๆมันก็คือ ตอนช่วงนี้อะครับผมมันก็จะมีงานแบบว่างานไปอีเวนท์ที่จีนบ่อยครับผมงานอีเวนท์ที่จีนแล้วก็มีงานอีเวนท์ที่ไทยด้วยแล้วก็ช่วงนี้อยู่ในขั้นตอนการแบบว่าการทำเพลงครับ
อืม
ใช่ครับการทำเพลงแล้วก็การ train เรื่อยๆเลยครับพี่ช่วงนี้
เป็นไงคะกับการเป็นศิลปิน
ถามว่าอะไรครับ
เป็นยังไงบ้างกับการเป็นศิลปิน
อ๋อ โอ้ก็ ถามว่าเป็นไงบ้างเหรอก็ช่วงนี้เหนื่อยครับเหนื่อยมากแบบว่าก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ เรารู้สึกว่ามันออกจาก comfort ออกจาก comfort zone เรามากๆเลยครับแล้วก็เจออะไรแบบหลายๆอย่างที่เราแบบว่าที่เราไม่เคยเจอด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบว่าทั้งแบบคำติชมแบบแล้วก็ คือจะพูดไงดีอะประสบการณ์ที่เราแบบไม่ได้เจออยู่ในบ้านเราอะไรเงี้ยครับผมใช่
เป็นไงคะกับบินไปทำงานที่จีนบ่อยมากเลยช่วงนี้
ใช่ครับผม
แฟนๆที่นู่นยังไง
แฟนๆที่นู่นน่ารักมากเลยครับผมแต่เหมือนช่วงเดือนนี้ก็จะอยู่ไทยนานกว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ก็ยังมีไปอยู่ครับแบบมีไปเกือบทุกแบบทุกๆเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อืม อืม ภาษาจีนมาละ
ภาษาจีนจริงๆช่วงนี้เจมไม่ได้เรียนภาษาจีนเพิ่มเลยแต่ว่า เจมเลือกที่จะจำได้จากแบบว่าพี่ๆที่อยู่นู่นนะครับแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบพี่ staff หรือว่าพี่ๆทีมงานอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเขาแบบพูดแล้วเราก็แบบไปจำมาอะไรเงี้ย
เออ
มีทั้งคำที่ดีแล้วก็มีทั้งที่คำที่ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ก็รู้ๆไว้อะไรเงี้ยเผื่อแบบมีใครพูดถึงเราเราก็แบบเอ้ยอันนี้มันแปลว่านี่นะอะไรเงี้ย
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ไปแบบไปเที่ยวเองแบบไม่ต้องมีล่ามได้ยัง
ยังครับต้องมีจริงๆครับผมต้องมีเพราะว่าแบบว่าคือด้วยความที่เขาจะพูดภาษาจีนกันเป็นหลักอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราเรียนรู้ภาษาจีนเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบทำงานง่ายขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลา นอกเวลาการทำงานแบบว่าไปเที่ยวตามห้างอะไรเงี้ยผมจะชอบเดินแยกกับแม่อะไรเงี้ยครับก็แบบก็เผื่อแบบว่าใช้ชีวิตรอดได้อะไรเงี้ย
อืม
ใช่
แต่ว่าช่วงนี้หลังๆก็คือจะอยู่กับแฟนไทยบ้างแล้ว
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีน่าจะเป็นอีกงานหนึ่ง เร็วๆนี้ ไม่ช้าไม่เร็วมากครับผมที่แฟนๆชาวไทยก็จะได้เจอกันอีกเป็นงานใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออพรุ่งนี้เลยไหม
ครับ
พรุ่งนี้เลยไหมไม่ช้า
วันพรุ่งนี้เหรอแม่วันพรุ่งนี้มีงานไหม ชอบเช็คงานครับชอบเช็คงานชอบเช็คงาน ไม่แบบว่าหลายๆคนชอบบอกว่าอะไรนะเร็วๆนี้เท่ากับวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ครับแบบเร็วๆนี้ที่ไม่เท่ากับวันพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ
แต่เป็นไอ้เมื่อลือนี้อะไรมัน <laughs> เร็วไปมากกว่าเดิม
เออ
ครับผม
เนาะแล้วละครซีรีส์ Zomvivor อ่า
ครับผม อ๋อจริงๆนี่ได้ยินข่าวว่าเหมือนแบบ เสร็จไปกี่ตอนแล้วไม่รู้แต่ว่าแบบแต่ก็ยังพูดมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากจะบอกว่าเร็วๆนี้ทุกคนจะได้ดูกันแน่นอนครับเพราะว่านี่ก็ได้ดูไป แบบบางส่วนบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับทำแบบว่า คือทำทุกๆอย่างถึงมากใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่อง Special Effect เรื่องเนื้อเรื่องหรือว่าการไอ้ตัดต่อเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของทุกคนที่อยู่ในบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ Zomvivor ครับผม
ตัวเองได้เห็นบ้างแล้ว
เห็นบ้างแล้วครับจริงๆคืออยากดูเต็มๆเลยแต่ว่าพี่ออฟไม่ให้ดู
อ๋อ
ใช่ครับเขาอะคือเขาก็จะให้แบบเราไปเห็นเองตอนที่แบบว่าไปตัดต่อหรืออะไรประมาณนี้ครับผมเห็นแบบนิดเดียว
อืม
แต่แบบเห็นแค่นิดเดียวก็รู้สึกแบบเออชอบแบบโดยส่วนตัวชอบหนังแนวนี้แบบนี้อะไรอยู่แล้วครับผมใช่ ก็ฝากด้วยครับ
แชร์ตอนแบบถ่ายทำให้เราหน่อยได้ไหมแบบเราวิ่งขนาดไหน
ใช่ตอนถ่ายทำเหรอเอาจริงๆวิ่งทั้งเรื่องเลย จริงแบบว่าทั้ง
นับไหมกี่กิโล
โอ้โห ผมกินยับเลยพี่คือคนที่เล่นเป็นคนเองก็วิ่งแต่คนที่เล่นเป็นผีอะ
เออ เออ
หนักสุด
เออ
ใช่แบบว่ามันต้องมีแบบการแบบแต่ง special effect ต้องมีการวิ่งต้องวิ่งไม่เหมือนคนด้วยต้องวิ่งแบบ
เราวิ่งเป็นอะไรเราเป็นอะไรบอกยังบอกได้ยัง
งั้นแสดงว่าเราไม่ได้เป็นซอมบี้
วิ่งเป็นคน ไม่ก็แบบมันก็แบบว่าเออแบบมีวิ่งวิ่งว่ามีเวิร์กช็อปบ้างคือเราทุกคนทุกคนที่อยู่ในกองวิ่งเป็นผีเป็นหมดเพราะว่าต้องเวิร์กช็อปก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ครับผม
เพราะว่าทุกคนโดนกัดแล้วก็เป็น
โอ้ยพี่ยิงมาแรงมากเลยอ่ะเมื่อกี้ผมหลบแทบไม่ทันเลยอ่ะเช้าเช้าอยู่ด้วยอ่ะ เกือบไปไม่ทุกคนไม่ผมอยากจะบอกว่าทุกคนวิ่งเป็นผีเป็นหมดเพราะว่าต้องเวิร์กช็อปก่อน
แล้วเจมส์วิ่งเป็นอะไร
ใช่
พอสุดท้ายทุกคนวิ่งท่าเดียวกันหมด
ผม อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องไปรอดูเองใช่โอ้ยถ้าวิ่งแบบเป็นท่าเดียวกันหมดมันก็ไม่สนุกไง
ไหนถ้าเจมส์วิ่งยังไง
ฮะ ถ้าวิ่งก็วิ่งอย่างงี้ ไม่ใช่อย่างงี้เหรอไม่ใช่เหรอบอกเกือบเขวเลยเมื่อกี้ ไม่แต่อยากจะบอกว่าทุกคนไม่สามารถเดาได้รวมถึงตัวผมเองด้วยเพราะว่าบางแบบบางบทอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ ใช่ครับแบบเราจะโดน quick change บทแบบทุกครั้งเลยแบบว่าเอ้ยอันนี้แบบไม่เอาดีกว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนสุดท้ายคือทุกคนมันเล่นเยอะมากครับผมไม่คือไม่มีใครรู้ว่าใครเล่นเป็นอะไรตอนจบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่
รอดแล้ว
ไม่ได้แอบนะนี่พูดจริง
จบดีจบดี
นี่พูดจริงหรือเป็นเพราะว่าผมไม่ขอดูบทคนอื่นมั้งผมก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างอะไรเพราะว่ามันเหมือนแบบมีแค่บทของผมมาปุ๊บแล้วก็โอเคจบละแบบไม่ได้ดูของคนอื่นต่ออะไรเงี้ย
อ่ะจบนะจบ
ต่อ กว่าจะลงก็งมตั้งนาน
รอดแล้วรอดแล้ว
รอดแล้วครับของครับแม่
อ๋อจะ
และ EP 1 เนี้ยแฟนๆจะได้ดูพร้อมเรา
เออจะมีพร้อมกับแฟนๆไหม
โอ้ย อันนี้เดี๋ยวต้องรอทางบ้านบอกเลยครับผมแต่ว่าจริงๆก็อยากดูพร้อมกับทุกคนอยากดู reaction ของทุกคนว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรประมาณนี้อะครับ
ต้องแฟนๆต้องไปซ้อมท่าวิ่งซอมบี้ละ
ไม่จริงๆแบบแฟนๆไม่ต้องซ้อมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบเออดูลุ้น ทุกวันนี้ก็เป็น แบบว่าผมกำลังหาอยู่เอ๊ะเขาจะถามอะไรอีกนะ ผมได้เตรียมถูก
โอเคอ่ะถ้าอย่างไงเนาะฝากเนาะทั้งในผลงานแสดงผลงานเพลงลูก
ครับผมก็อย่างอื่นเลยนะครับผมขอโอเคได้ครับผมก็อย่างอื่นเลยนะครับขอฝากBuddyBesties ด้วยนะครับอยากจะบอกว่าผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้คือจริงๆทุกคนสามารถใช้ได้หมดเลยรวมถึงตัวเจมเองด้วยนะครับผมก็นั่นแหละครับขอฝากด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่คอย support ไม่ว่าจะเป็นทางแบรนด์ของ BuddyBesties นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางผลงานอื่นของเจมด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ขอฝากติดตามด้วยครับแล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Zomvivor แล้วก็ซีรีส์อื่นๆที่อยู่ในบ้านของดูมันดิด้วยนะครับผมขอบคุณครับ